Stay Here นอนได้แล้ว อี พี นี้ พามานอนกันที่มหานครโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น กับที่นี่ APA Hotel Asakusabashi Eki Kita ที่นี่จะเป็นยังไง และจะน่ามานอนแค่ไหน ตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ APA Hotel Asakusabashi Eki Kita เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวในเครือโรงแรม APA ที่ราคาไม่แพง ตัวโรงแรมตั้งอยู่ย่านอาซากุสะบาชิ เขตอากิฮาบาระ อยู่ใกล้ทั้งรถไฟ เจ อาร์ และรถไฟโตเกียว Subway สถานีอาซากุสะบาชิ เดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสุดๆค่ะ และยังอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างวัดเซนโซจิหรือวัดอาซากุสะ และจุดถ่ายรูปริมแม่น้ำคู่กับโตเกียวสกายทรีอีกด้วยค่ะ เรียกว่าทำเลดีสุดๆไปเลย มาดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ ห้องที่เราเลือกพักวันนี้คือ ห้องพักเตียงใหญ่แบบปลอดบุหรี่ ตัวห้องพักมีขนาด สิบเอ็ด ตารางเมตร เล็กกระทัดรัดตามสไตล์โรงแรมญี่ปุ่น มีเตียงนอนนุ่มมาก ผ้าห่มก็อุ่นสบาย นอนแล้วดูดวิญญาณกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ แถมยังมีปลั๊กและสวิตช์ไฟอยู่บนหัวเตียง ไม่ต้องลุกไปปิดเปิดไฟให้เสียเวลากันเลย มีโต๊ะสำหรับนั่งทำงาน
Okay.
และยังมีสายแลนให้ด้วย ถูกใจคนที่ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปทำงานด้วยแบบแอดมากๆค่ะ มีทีวีจอใหญ่มาก และมี Wi-Fi แรงๆ ให้ได้ใช้ฟรี ซึ่งสามารถดูรหัสผ่าน Wi-Fi ได้จากบนจอทีวีเลยค่ะ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานอื่นๆ ก็มีให้พร้อมค่ะในส่วนของ Air Condition หรือเครื่องปรับอากาศ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวแบบแอดจะทำหน้าที่เป็นฮีตเตอร์แทนค่ะ ซึ่งจะควบคุมจากทางระบบของโรงแรม ไม่สามารถปรับเป็นแอร์เย็นๆ แบบบ้านเราได้ค่ะ ต่อไปมาดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำมีขนาดเล็กมาก มีอ่างอาบน้ำ มีก๊อกน้ำที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ง่ายๆ ส่วนชักโครกก็เป็นแบบอัตโนมัติตามมาตรฐานห้องน้ำญี่ปุ่น และยังมีของใช้ในห้องน้ำให้อีกเพียบ แทบไม่ต้องพกอะไรมาเลย เพราะที่นี่มีให้แทบทุกอย่าง และยังเติมของใช้ให้ทุกวันอีกด้วยค่ะ เห็นห้องเล็กๆแบบนี้ต้องขอบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบมากๆเลยค่ะ และที่ชั้นหนึ่งบริเวณล็อบบี้โรงแรม ยังมีไมโครเวฟให้ใช้ มีตู้จำหน่ายเครื่องดื่มอัตโนมัติ และมีเครื่องกดน้ำแข็งให้กดฟรีอีกด้วยค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายครั้งนี้ แอดไปช่วงกลางเดือนธันวาคม โดยทำการจองผ่าน Agoda ได้ราคาสุทธิตกคืนละประมาณ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างโอเค คุ้มกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ได้รับ และยังอยู่ใกล้ทั้งสถานีรถไฟ เจ อาร์ และสถานีรถไฟโตเกียว Subway เป็นอีกทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่พักที่โตเกียว และมี plan จะต้องขึ้นรถไฟทั้งสองเจ้า เพราะที่นี่สามารถเลือกเดินทางได้เองง่ายๆ สะดวกมากๆ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนค่ะ ครั้งหน้า Stay here นอนได้แล้ว จะมีที่พักที่ไหนมาแนะนำอีก กดกระดิ่ง Subscribe รอติดตามได้เลย ขอบคุณทุกการติดตามเลยจ้า